เมื่อสูงค่ะพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยแต่หลายพบ San Pai Mung ปกเสือดินในวันที่ห้าเดือนสามปีคริสต์ สองแห่งสาวสองค่ะ เมื่อได้ที่มอบลองดับปองจูอัน หอดถึงมาดังกุนปอนสนินนาจินเอาไว้ ติกสว่าเสียงกองอำเตียกเสียงมากำลังอำมี เสือลายไก่กวนเปิ้มัง คอเขียวเขาเต็มกว่าเต็มไว้หลายหลายตี วันเมื่อไรทุ่งกุนปอนสนินนาจิน เฮ็ดสังเลยห้องนาจินไหล อามนั้นก็เขาเดียวหมากจินมาตึกเตะตั้งนำเลยทั้งหลายห้า ก้อยสิงกองไปด้านเตียก เสือลายไก่กวนเมียกเล่ามันเสลงเงื่องวีถอนออกในพื้นที่เอาไว้ ลองได้ดังหือเมืองเตรียมสุก ดังหือเจ้าคือเมืองสันลอย เตอำไลจับย่อง จอมตับปองจู่ปอดห้องใน ของเสียวที่จะได้วนกว้างหันไกลที่ในเสงเงื่องวิถอยถอนออกในพื้นที่ที่เรียกว่าหลีไปปีนอปันแหงวันเมื่อไหน กำไรโคเขียววานให้ เขาลาตีกวนเมืองใด อันไรตึกเล่เฮียนซึก ยื้ออาสีของเสียวขึ้นจึงได้เนี่ย ในตับปองจู้ ปลิกมันแตก อาเท่าขาห้องว่าเบรกเดแตกนะ มันแตกไปย่อ เบรกมันแตกใต้ห้อปลิกข้องต้องเปิด ปองว่ามัน อ่ำจางกึดกะ เอาเบรกมันแตก ย้อนทางลา ย้อนเปว่าอาสีของเสียวขึ้นที่ได้เอาตื้อตั้งว่าซึก กว่าไรกูดีพอเป็นซึกได้ เมื่อนางว่านให้โคเขียว อำนับสอนว่าอาสีของเสียวขึ้นจึงได้เป็นคนคือเหลียวกันตั้งเขาเจ้า กว่าห้องเอาอย่างสู่ผู้เขียนสิได้ลึบตึกลำกินกันติ เผอปีมันอยู่หือ กวยปอขามาด้วย เพียนดินวันเมือง ตีเป็นกว่าจึงหือยาวก็ ตีกว่าไล่ ผู้ใหญ่ก้นหลงป่องห้า อำหุกอำนันก็ อำไล่ใจ อำป่องปึง ปอเป็นจึงนั้นก็เอาลายเผอปีมันอยู่เสียหาตึกเฮียนซึกเสียมังอำกึดอำยึดอำนิ่มเศร้า เพียนนินเฮาวันหมู่แน่ ย้อนอาซีลาดว่าซึกไต้กว่าไรกูตีสิแลจังไรโฮมตับปองสู้สิแลตึก ลืบมาดังสีป้อจอกมีมึงถึงถึงมาลายค่ะทุ่งเยิงเมืองลาง เสียดังกุนปอนสันเนมเจอได้ เมื่อแล้วป้องสู้ในโฮมเฮียงกันสิแล เกียนเขียงเอาไว้ เบรกมันแตกกว่ายาวโคเขียวเขาละ ปีนอกเจ้าคือเมืองสันลอย เบรกแตกในเฮาคายามหัน ปริกของสปินห้า โทห้า กาห้า เฮาคายามหันเมียวนั้น กวยวันเมื่อได้ตั้ง นาจึนจะได้ มองนกเขียวอำนั้นก็ซึกปองจู่เขา ลาตีคนเมืองเอาไว้ว่า ปอใครให้ปางตึก เสียงกองเย็นกว่าป้อไหน มีอยู่เสียนตังให้อาซีของเสียวขึ้นถึงได้ข้ามโค้งเสียแล มาอยู่ไว้ที่เนจาเบียนี้ มาสิ่งสิ่งมามดมด กานั่นกุยป้องจูเอาคาได้สองหูในวันมันได้เลยฟิวมันขาดเยี่ยวเขารับจริง เออลีอามไม่กะ เขาลาตีคนเมืองปีดาวไดเพียนเดียวค่ะ ฟิวขาดเบรกขาด เบรก อยู่ว่าเปิ้นใจดีลดตีกา และใจปาตีโถสปินเจในกุย ปอคามาด้วยมันมันเนี่ย เจ้าปางผ้าเอาปลิกมันแตกเอาปลิกมันขาด อาสีของเสียวขึ้นจึงได้จากไรยานหยาดผาลอกในขอกลิ้นทุ่งใด ปอดเหนือ กลางย่อก็ปอดใจ เยื่องอันตะปองจู้แน่ เบรกมันขาดยาวเนี่ยอ่ะมีแต่กึดนั่นกะใครว่าเนี่ย เออย้อนบัวมันเลยขาดย้อน อันที่เรามันขาดในย้อนบัวซึกโคไลอ่ำอยู่จอมลาตีปื้นเดียนเจ้าเก่าปักเศร้าอยู่ให้ ย้อนสังละข้อความเจอในในโคเขียวเขาเตรียมบอกแต่ว่าจึงได้อันกว้างหกหมื่นซอยห้าปากล็อกลัก ได้สิบล้านก็ นอกเมืองเลยนะเมืองเจอแน่ โคเขียวเขาอ่ำว่นให้มันเจ๊จุ่มเอาไว้ มันจังไรมาเป็นนาตีเก่านาตีมานาตีซ่อน ตีอยู่สูตีอยู่เฮาเอาไว้ ปอเปลี่ยนเจียงไหนวันมื้อไหนปองว่าจุ้มยิบกองกลางในอำได้เฮ็ดตาเจ้าจานวานเมืองหมางจุ้มใน ใครเฮ็ดขุนเนินหลังกวนเมืองสิได้เป้กินกันการนั่นกุย ปีดาเจ้าคือเมืองสันลอย เฮ็ดสังเลติกกัน ใต้โลหาตีตีมันน่ะ ใต้โลคู่เงินเจือกมัน อาสีเขาเฮ็ดตาเจ้าจานวานเมืองอยู่เต้ให้เอ้โหลด้วยดีเนี่ย โคเขียวเฮ็ดตาเพียนดินอยู่หือโหลทัดสางให้มันแตกเลี้ยง ตีโจทย์ให้แตก อย่าเปด้วยรูปรีบรูปลัก เมียก็ปันเฮียงจึงนั้น ปอขามาด้วยจอมหลังไต้ก็เดี๋ยวหู้จัก โรนัลโดปุ่งเตียกมันนักฟุตบอล ก่อนปิดหมักหนังกัดเขียนแก้ว ในลุมฟ้าในมีก็แล้วมีเผยอำหูจักโรนัลโด เพราะว่าโรนัลโดลงเรียนเมื่อไหร่ กวนด้วยก็มีดาซื้อใจ ปอขาด้วยสเปอร์สตาร์ก่อนกัดเขียนลุงเรียน ก่อนใน กวนดังนำได้ทั้งหลายปันเฮียงเอาไว้ ปุ่งแตกมันว่าเสียนไปเมืองเจียกโรนัลโด เล่นหมักหนังคึกเข้มเลยเลียดผายไว้ วันเหลือวันหนึ่งมา โรนัลโดออกต่อซ่าเสียปิด เปิ้นกาป่องกาเปลี่ยนชื่อในเนี่ยเฮาตึกตีว่าโรนัลโดมันแม่นนะ เจอ เฮาเลยว่าจังนั้นนะ แต่เฮาคาในเกียกสางนี่ก็ รับหูรับตาสิได้เกียกอ่ำหมอทัศางและอ่ำหมอวนด้วยตีพิษถูก เออมันเป็นไว้จังไหนกะ ก็อันเฮาฮักนั่นมันกว่าเฮ็ดผิดไปยอมฮัก จ่องใจฮะ กวยวันเมื่อไหร่กวนเมืองใต้เฮ็ดสังเลยอ่ำม่วนว่าวันให้นั่นขอดพอดมาได้ก็ว่าหกสิบสี่ ถึงมายามเดียวสองเฮงไปเศร้าสองห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยใจห้ามใจ เขามีน้ำใจเสียเฮ็ดตาชื่อจะเตียวขึ้นจึงได้ปัดปืนหกหนึ่งซอยห้าปากลอกลักอยู่ห้า อ่ำนั้นก็เป็นลายจุ่มยิบกองกลางเสียเฮ็ดกินกว่าเลือนเลยเลือนนั่นปีแล้วปีนั่นห้าเนี่ย เน่มใจกล้วยเคยเมื่อกวนเมืองได้เอาขาดทัดสังที่ไหนกะ อย่าไปว่าหน้าเกาอาเกาปีเกาน้องเกาเจอคือเขาได้เป็นซึกวันให้เวลาจริงน่ะ เขาได้เป็นหลานซึกโคไล่อย่าไปละ เผยเฮ็ดตาจื้อจาดวานเมืองในกวนเมืองหลวเลยเตียงเลี้ยง เอาจื้อจาดจื้อคือ เอาเพียนลิ้นไต้ปัดปืนว่า ให้เขาข่าวผู้ลองพิษถูกดีแน่ ตั้งแต่ฮะ เพราะว่าคนเมืองหูดีในในได้ป่องจ้ะ จุ่มไหลเฮ็ดตาวันตามเมืองเอวันมื้อนี้ ปอขามาด้วยมันโคเขียวเขาลาดว่า ย้อนอาเซียจึงนั้นจึงไหนเออปอกวนมีหมอออกอะไรป้ายวนกวนเมืองหมอทัดทองอะไรทัดสางว่าไหนดีฮู้กำเดียวว่า มันอ่ำใจย้อนอาซี อาซีเขาอันกว่ากูตีกูตั้งย้อนสังขาก็มีคนเมืองมุงมองเลยสู้ตองเอาไว้แผ่นดินใต้เฮามีสิกใต้อยู่ไว้ แต่ได้เกียรติขี้ให้กลางในปกตั้งเมืองก่อนขอป้ออ่ำเฮ็ดเหมือนนังอาสีของเสียวขึ้นได้เตเฮ็ดเอาไรเอ้วันมื้อนี้ อะไรก็ค่ะ เฮาได้เฮ็ดคือล่ะ ป้อนนั้นก็ปันเทียนไอ้เขาปอดเด้อ ปันว่า อยู่นอกปางสร้างปันเมืองลา เขาอยู่ไว้ทางปอดปันมันให้ทางปอดอาซีทางปอดพี่น้องปะโอนทางปอด ป้อเพปันกันเนี่ยจองมันกวยยกย่อยจองเมืองนอกเมืองนาเมืองอันเปิ้นก้อนขอไว้หนึ่งปากเก้าสิบสามจึงเมืองเนี่ยจองมันไข่โขนาเฮาฮะ เฮาในเมืองเราเลี้ยวก้อนขวาปินยุบปินยับปินหย่อมปินยิ้มใช่ไหม เอออันไหนก็ช่วยกันบ้วนอีกนี่ จองมันใจเมียวผีปันกันท่านไหน ปีนอปันแห้งว่นด้วย เมื่อดังปังตึกนอกเมืองจ้ากว่าจะได้เมื่อดังยูเครนเฮาขาหันไว้เหย่าสีเมืองไทย แต่จะฮะ ไทยซ้ำเหย่าสีเมืองใต้แทงสี่ถึงห้าปุ่น เมืองใต้เฮาคาสมาแจกแถกถือสิได้ปันกันอยู่ก็อิดก็อด พอเปลี่ยนเรื่องนั้นมาในมันอ่ำเจอซึกตาได้ตึกเอาเพียนนินวานเมืองปกตั้งหลอดเลี้ยวก้อนโขเป็นซึกจุ่มโจรกานั่นกุ้ยเนี่ยป้อเอาลองเตมาท่าสังที่ไหนเตรียมถูกกูได้เตรียมแม่นใจมังก็มังจุ่มเสียไม่เมืองหูกะ เออพี่น้องได้เพียนเดียวค่ะ เฮาเนี่ยซุ่มเยาซุ่มแทงเนื้อก็บอกสี่สิบเจ็ดก็ซุ่มมันค้างกว่า เคก็เอาเมืองใต้กว่าทั้งนำได้ทั้งหลาย ถึงมาวันเมื่อได้สำหรับวันนาทีเก่านาทีเมื่อนาทีซ้อนเสด็จตึกโตกันยื้อกว่ายื้อมาอ่ำย่อมมาหน้าโตกันเยอะก็ลาว่าเบรกขาด เบรกมันขาดแล้วครับวันนี้ มันโตแล้วฮะ ปาลิกมันไม่เตียกแล้วฮะ เตเมียกเล่ามันเสียลึบล้ำคำคงมาเทียงหือ เตใจไล่หนุกไล่ไล่ถือสิบกว่า เตใจไล่ขนาดเนื้อ ป่า เนื้อลอยเสียจอมผิวมวยไกวกัน กับนั้นวันเมื่อได้ขี่เพียนดินห้าขี่ไปมามีดูเก่าในตีไล่วนในตีในดี เอออันไหน ไปดีเสียไม่มือในวนไว้เยอะก็ใกล้ลาตาสีว่าอาสีของเสียวขึ้นสิ่งใดถามว่าถูกมดห้าเนี่ยมันเปลี่ยนอะไร ข้อเขียวพิษมดห้าเนี่ยก็ติมใจ พิษพิษถูกถูกในมันได้มีอยู่ข้างผา กุ้ยกาปุ่งเตียกมันคู่เขียว ก้าขายเสได็ส่ง กุน หมากเหลืองห้าหมากแหลงห้า เตียงห้าหมากปัก ลักใส่รถใส่กากว่า ปอกว่าผายาอาสีของเสียวขึ้นที่ใต้ซ้ำจอกนั่นก็ตียก จงแม่นให้พี่น้องเขาวนด้วย กอบในได้ป้ายบางมีมันเหมือนกัน กอบในได้มันอ่ำใจตาเอาเพียนดินวันเมืองเป็นซึกหาป้ายบางมีก็หนึ่งกว่าที่ก็จอกก็ยอบไรก็ลึงมันกันห้องอะไรก็มาเตียงมันกันกอบในได้เขาซุ้มของนำไว้วันเมื่อได้อ่ำป้อใจเบรกมันขาดก่อน เอออันไหนเอ้ยฮะเงาลายไตเงาลายเนอเพียนดินวันมือได้ ไผก็ยอลาดมาล่ะ พางห้างที่เอาว่านเอามึงเนี่ยมีล่ะ เมื่อนังตับซึ่งสิ่งได้ปฏิบัติซึ่งสิ่งได้วันเมื่อได้เนี่ยเจ้าเลยก็ยอลาดมาล่ะเจ้าพงหานรีเจ้าซึกสู้บริจันคนหลงสูงสินั่นก็อย่า หนึ่งสองสามขับตอนแต่ได้เฮ็ดกว่าได้เอาขึ้นจึงได้เนี่ยลาดมาได้นุ อันดีอยู่มันมีคอละ อาบนั้นก็อยู่เกาอยู่เมื่อจ้าเกาจ้ามา เฮาเดี๋ยวโฮมกันสิได้ขอดพอดก่อตั้งเมืองเฟเดอเรดิโมคราซีจอมปองสู้เฮาเตลาที่นั่นกุยห้าวันมือไหน จังมันทุน ป้อเฮาหนังกันได้ให้โดกันนะป้อเปิ้นได้อ่ำพัดตักสิงอ่ำพัดเถงเย็นสีสีป้อหลันเข็ดตกน้ำหมอใจห้ามใจ ป้อเปลี่ยนไตได้ โฮมมันสิได้หล่อตึกเฮียนซึกสิได้มังเมื่อไหนยังมาเราแบบเด็กมันเตียกเออ มีดังเหลียวปอขาสิงกองเย็นอาซีของเสียวขึ้นได้หลู่มือลอยตะเลียงคามโค้งสิงสิง อ่านในโคเขียวละตั้งนาจีนทุ่งกุนปอนสเนนจ้ากว่าจื้อในปีดาวเจ้าคือมือสุดบอก เป็นไรอ่ะเนี่ย ตึกไรยินมือในว่าปริมันขาด จำไว้ มันมีดีคือแล้ววันนั้น เบรกขาดป้อปริกมันขาดก็โลลึบตึกให้มันขาดขาด ลึบตึกให้มันผ่าผ่า โคเขียวเลยโคลายตีไรยานยาน ตีไรเอาน้ำโค้งเปลี่ยนตีเขียนไว้โยวันมือเนี่ย หลีอามไว้ เอออันนี้เงาลายไตกะ ปีดาวเจ้าคือเมืองสันลอย เมืองเนี่ย นาจิน ทุ่งสนินกุนปอน ซึกโลเลปองจู้ ขอดถึงมาปักเศร้าอยู่ไว้ กว่าวันแต่วันเนื้อสิได้ผู้ร่วมลาตีคนเมืองเอาไว้ว่า ปริเข้าขาดแล้ว จางไรขอดถึงมาดีในหญิง เพราะว่าเขาใครลอดพี่เขียนเลยใครมันกัดเย็นก็คามโค้งมือสิงสิงกะลั่นกุยอันนี้จีดีเสียงดังเขา กวยพอเขาคามาด้วยอยู่ดี ซึกโคลายเฮี้ยงหมื่นสองหมื่นก็ ตีได้ว่าไม่ ถามว่าบ่เฮี้ยงหูหมื่นสิได้ลึบตึกซึกโคเขียวเอียนเอียนวายวายมันบ่ได้ถึงมันไรห้า เสียนไปมึงก็ยุ่มยำว่าเฮ็ดไรกวยกาที่ได้ตายแล้วสองฝ่ายสองตา เลื่อนสุดมาเผลอละไรมันไว้นะ อาสีเป้โคเขียว จองรอดเลี้ยวก้อนโค โคเขียวเป้อาสี ไหลเมืองรอดเลี้ยวเยี่ยวห้า อามนั้นก็ เจ้าบางผ้าเลยเป็นหอคำหลวงเมืองได้ เอออันนั้นให้กูก็วนเอาไว้ เผอเป้ก็อยู่ใต้ผ่าดินมา อยู่ใต้อาณามัน เหมือนหนังเปลี่ยนมาหกสิบเจ็ดสิบปีกานั่นกุยนี่ว่นดีๆเลย เฮาควรเนินอยู่กัน เอออันนี้ก็มาตรงตับพี่น้องชาวคือเมืองสันไหว เอาเงาลายในพื้นที่เสด็จบ้าโตแต่ใครนี้เตียงหนึ่ง ให้คนเมืองคาไลปองใจว่า เผยเฮ็ดตาจื้อจ้ะ เผยละตาคนดังเมือง เผยเอาหน้าอกเฮ็ดต่ำตึงเสด็จเกียรติขีเฮกังสังขาและปมีคนเมืองจอมหนังลาดไว้เฮ ลองตี เมื่อไหร่ทุ่งขุนปอน นาจินหมองโนเขียวเขาเต็มไว้ แลลาตีคนเมืองวันเมื่อไหร่อาซีโหลไลถอย ว่านั้น เฮาข้ามาตะดูข้อที่สองสิบกว่า เตมาอุบลอง นาโต อำนั้นก็อวยหลี เดียวขาคู่จักกันมีอยู่สามสิบเมือง ในนั้นเตมีเมือง อเมริกันโฮมปา กวยเมื่อได้ แอนโทนีบลิงเคนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ภาย พ้องหลงนอกเมืองอเมริกัน ออกมาลาตีผู้เอาข่าวเขาว่า ยมย้ำว่ายูเครนตื่นเดอองเป้ปังตึกตื่นเดลึบซึกราชาเสออกบ้านออกเมืองไรอยู่เว้ย ปอเอาขามาด้วย ปีนอกจากคือเมืองสันไหว แอนโทนีบลิงเคน ตีเลยว่าพ้องหลง ห้องการลงภายนอกเมือง ตึกกันวันเมื่อได้ได้มันไปหัวเผอเป้เผอสุ อันไรลุ่มลุ่มแต่ตีเป็นอเมริกันเขาเมืองวันตกเจอใน อำไรลู่อำไรตายอำไรหายก้วย ยูเครนในรัสเซียได้เหี่ยมกันตายกูวัน ก่อนไหน กวนเล็บอันว่าไหนอำเข้าปังตึกก็เอาเป็นตาย อเมริกันอยู่แทงกุนหนึ่งของมัน ไปวนดันกันชอ ยูเครนเข้าปังตึกเฮียนศึกเสดมังทรงก้องกลางใครไรสังตีปันกัน ปีดาวหปันเฮียนทั้งหลาย ดังแก่ ดังเลียดของอเมริกันและพ้องหลงภายนอกเมือง ห้องการลงอันไหน จึงว่าแอนโทนีบลิงเคนของอเมริกัน ยูเครนได้เปีย กำในดังเมืองไทยผู้กัดเขียนหลายหลายก็ออกมาทัดสังเอาลายจื้อในก็ลาว่า ยูเครนได้ปี เฮ็ดสังละปิกสมาปูตินรัสเซียเจออาณาลางนากองกลางจ้างสูงเสตึกดอยือหุบซิมเข้ามา กวยอย่าปีลืมว่ากวนเมืองก็ปันแหงยูเครนยูเครนก็เกียดขี้กลางวันเมืองกอบนั่นแหละรัสเซียนั่นที่ได้ตายกว่ากำอิด กำอดอ่ำกึดอ่ำยึดอ่ำลิมอ่ำเสา เฮาตื่นที่ได้ครับว่า ลื่นสุดมารัสเซียเดซุเมอ ปีดาวเจ้าคือเมืองสันไว้ เออตีในใน ตีห้าจึงหือเลยไล่ไหล กูก็ปักตาเสได็ด้วยกันจองเตเปลี่ยนกว่าจอมหนังแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกันเขาลากไว้ สืบเสียนั้นวันเมื่อใดเดียวข้าหัน ตับซึกของยูเครน อันยูเฮอมิน ยูเฮอมินของรัสเซีย ตีแล้วว่าแก้มไม่พี่น้องเจ้าคือเมืองสันวะ อันนี้ เฮอมินมินมาก็ ใส่กำเดียว ตีแล้วว่า เมียนไว้ลากมากองกัน ตีแล้วว่าคึดตันเครื่องไม่เครื่องมือ เจ้าตื้ออันว่านั้น อ่า นาซึกปางตึกใน ปอกเครื่องไม่เครื่องมือมันคือตันเอาไว้ เข้าปางตึกก็ห่างมันดีเกี่ยวไว้ก็รู้ เมื่อหลังยูเครนวันเมื่อนี้ ใครเอาหลักนักเสียนเหลอเมียวหือเสลตึกตอ ยื้อซึกรัสเซียละเย่ โลบาซื่อฮะพี่น้องกันเนี่ย กับว่าโปแลนด์ ฟินแลนด์ สวีเดน อังกฤษ ฟรานซ์นั้นฝรั่งเศสอเมริกันออสเตรเลีย หลายๆเมือง อย่าปั่นยังปั่นสื่อเฮบกองเทียงรู้ก่อน ปีนอกเขาเขาว่นตัวเองนั่นก็นับสน ลองใน หลีอามไม่มีนาทีจะได้ติ๊กโตกานั่นคุย ปออยู่ดีดังยูเครนเขาเล่นข่าว อามนั้นก็ลาเต้หือเฮาคาก็ เขาลาดว่ารัสเซียนั้นตายจำเก่าหิงก็ กวย ฝ่ายของรัสเซียได้ออกมาลาดว่า หมอกข้าวหกปากโป้กานั่นกุย อันตายมันตื้นตาย เอาหมักเสด็จติ๊กโตยื้อกันหมอกานั่นอำตายมันดีกว่าตั้งหลาย ปีดาวเจ้าคือเมืองสันไว้ เออพอเขาขาดด้วยซื้อใน
There, hi there, John.
กูก็ลีด้วยข่าวไลฟ์สด
Yeah, those streaks that you're seeing up there in the sky, they're not
เอาไว้ อันนี้ก็เป็น ข่าวของซี
right now. You can see more artillery rockets.
เอ็นเอ็น มัน ออกมาลาดเอาไว้ อัปเดตได้ด้วยข่าวกันกูมือกูวันเจอในดี ไตอันจุ้มกุงงเลยกลางจุ้มยิบกองกลางป้องจู้เขาหล่อตึกอาสีของเสียวขึ้นจึงได้เหมือนหล่อนพิษกันไปโหลดด้วยเมืองต่อเมืองโหนดต่างกันจันมันสูงเออดีในกะพี่น้องไทยเพียงเดียวค่ะอันไหนเฮาขาก็ด้วยเจ้านี้เหมือนมาจำหนังอันผู้กัดเขียนไทยเขาลาดว่ายูเครนดีเป้แอนโทนีบลิงเคนอามนั้นก็ภายห้องการลงเมืองอเมริกันออกมาลาดว่ายูเครนดีเป้เสียไปเมืองก่อนสำหรับว่ายูเครนดีเป้ลองเต้เปิดด้วยกันนะใจมือไหนวันนั้นนะปีน้องไทยเป็นเยอะค่ะยินจมกูก็ดีเข้ามาติดตาม subscribe เยาก็ปันแห้งว่าเป็นเงาลายในเมืองใดเยาก็เมืองนอกปางตึกนาซึกมือเหลียวไปเยาฝากพี่น้องค่ะ subscribe ติดตามรายการ San Pai Mung ปกสื่อตินเอาไว้ปุ่นดามือในเมื่อสูงค่ะ。